คนต้นเรื่องสมมุติว่าชื่อรุธ รุธเป็นเด็กหนุ่มอารมณ์ดี ร่าเริงแจ่มใส เป็นเด็กกิจกรรมตั้งแต่สมัยเรียน ด้วยเหตุนี้ไม่แปลกที่จะมีเพื่อนมาก แต่มีอยู่หนึ่งคนที่สนิทมากกว่าคนอื่น เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็ก บ้านห่างกันแค่สองซอย เธอชื่อเกรน ทั้งสองคนนิสัยเหมือนกันมาก สนุกเฮฮาร่าเริง เรียนด้วยกันตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมต้น มาแยกกันเมื่อเข้าระดับอุดมศึกษา เกรนเป็นเด็กหัวดี เข้าเรียนคณะเภสัช ส่วนรุธเลือกเรียนนิเทศ เพื่อนสนิทมีอันต้องแยกย้ายกันไปคนละทาง แม้บ้านห่างกันแค่สองซอย แต่ทั้งคู่ไม่ได้เจอหน้ากันเลย เป็นเวลาหลายปี รุธเคยแวะไปที่บ้านหลายครั้งแต่ไม่เจอ แม่บอกเกรนเรียนหนักมาก หลังๆความสัมพันธ์ค่อยๆห่างกันไป บ้านเกรนอยู่กันสามคนมีแม่นาและเกรน หลังเรียนจบมีการมีงานทำตามสมควร รุธเข้าทำงานในบริษัทโปรดักชั่นเฮาส์แห่งหนึ่ง ว่างๆก็ผ่านไปยังบ้านเกรนอีกหลายครั้งแต่ก็ผิดหวัง ไม่พบเพื่อนวัยเด็กสักครั้ง แม่เกรนบอกว่าลูกสาวซื้อคอนโดอยู่ใกล้ที่ทำงาน แรกๆก็กลับบ้านบ่อย แต่หลังๆไม่ค่อยได้กลับบ้าน รู้สึกทำตัวแปลกๆ แวะมาเยี่ยมแป๊บเดียวก็รีบกลับ ถ้ามีเวลาว่างๆฝากดูน้องหน่อย รุธจึงขอเบอร์มาจากแม่เกรน คิดว่าว่างๆจะโทรหา แต่ก็ลืมไปหลายวัน มานึกขึ้นได้ตอนคุยไลน์ แล้วบังเอิญเห็น auto add เด้งขึ้นว่า เกรน เห็นชื่อก็คุ้นขึ้นมาทันที แต่ไม่เห็นหน้า เพราะรูปโปรไฟล์เป็นภาพดวงอาทิตย์ แต่ก็แปลกใจเล็กน้อย ขณะนั้นเป็นเวลาเกือบสองทุ่ม จะโทรไปคงไม่เหมาะ เอาเป็นว่าไลน์ทักไปก่อนละกัน รุธหวัดดีเกรนใช่ไหม เรารุธนะจำได้ปะ แต่เพื่อนเก่าไม่ตอบและไม่แม้กระทั่งอ่าน รุธไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเพื่อนคงเข้านอนแต่หัวค่ำ ก็นอนคิดอยู่ว่าไม่เจอตั้งหลายปี เดี๋ยวนี้จะเป็นยังไงบ้างหนอ แต่ก่อนก็ popular น่าดู วันวาเลนไทน์ที เสื้อเต็มไปด้วยสติกเกอร์หัวใจไม่นับกุหลาบอีกเพียบ คิดไปมาก็เคลิ้มหลับ มาสะดุ้งเอาตอนเช้า เมื่อมีเสียงข้อความเข้า เป็นเกรนนั่นแหละ เกรน จำได้ add ไลน์เราได้ยังไง ถ้าเป็นเพื่อนคนอื่นคงได้ด่าละ เสลอทักมาตั้งแต่เช้า คนกำลังนอน แต่เมื่อเป็นสุภาพสตรี ดีกรีความเถื่อนต้องลดลง รุธอธิบายว่าได้ไลน์มาจากไหน ทักทายกันอยู่สักครู่จึงแยกย้าย แต่ก่อนไปรุธเอ่ยปากชวนกินข้าว เกรนตอบว่าช่วงนี้ยุ่งมาก ไม่ว่างอาทิตย์หน้าค่อยว่ากัน หลังจากนั้นรุธก็ไปทำงานตามปกติ เอาหน้า ยังไงก็เพื่อนกัน อีกอย่างแม่เขาก็ฝากฝังให้ดูหน่อย รุธส่งข้อความไปทันที รุธ รอที่นี่นะ มากินข้าวกันหน่อย เกรน วันนี้ไม่ว่างไว้อาทิตย์หน้า รุธ อาทิตย์หน้าไม่ว่างไปต่างจังหวัดกับที่ออฟฟิศ รุธ วันนี้แหละรีบๆมานะ เกรนก็พิมพ์ต่อมาว่าไม่ว่างติดงาน แต่รุธไม่อ่านไม่ตอบ หลังเลิกงานรุธไปนั่งรอที่นัดหมาย จริงๆแค่แกล้งเท่านั้น จะมาหรือไม่มาก็ไม่ได้หมาย แต่สักพักเกรนก็มาถึง เกรนในวันนี้ต่างจากวันวานลิบลับ ไม่ใช่ว่าดูสวยจนผิดหูผิดตา แต่ตรงข้ามเธอดูโทรมจนไม่น่าเชื่อว่าเป็นคนเดียวกัน ผมที่เคยยาวเรียบกลับฟูหยัก โครงหน้าถึงจะดูว่าเป็นคนสวย แต่หมองคล้ำ ดวงตาซึมโหล ลายห่อพูดง่ายๆคืออ๋อเจ้าดูอมทุกข์สุดๆอยู่ในระดับเกินปกติต่างกับวัยเด็กลิบลับ รุธถามว่าไม่สบายหรือเปล่าสาวเจ้าตอบว่าไม่พอถามว่าเครียดเรื่องงานก็ปฏิเสธจนรุธคิดว่าเพื่อนคงไม่อยากตอบเรื่องภาพลักษณ์และเลี่ยงไปคุยเรื่องอื่นพอคุยคุยไปดูเหมือนเกรนจะยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นแต่อาการนั้นคงแบบอยู่สั้นๆพอถึงเวลาแยกย้ายความอมทุกข์ปรากฏขึ้นมาอีก รุธจึงตัดสินใจถามอีกรอบเกรนแกมีปัญหาอะไรหรือเปล่าว่าดูเหมือนมีอะไรในใจตลอดขืนไม่บอก เราจะไปหาแม่แกถามให้รู้เรื่องแม่ก็บ่นๆอยู่ว่าแกแปลกๆเกรนยืนนิ่งแววตาเศร้าชอบกลไม่มีอะไรเกรนตอบทำท่าเหมือนจะร้องไห้แต่ก็ไม่เป็นอันแน่ว่ามีเรื่องแน่นอน ถึงขนาดทำให้ผู้หญิงร้องไห้ได้มีอยู่ไม่กี่เรื่องเกรนอย่าบอกนะว่าแกท้องเกรนส่ายหน้าอกหักรักคุดก็ยังส่ายหัวเดาไปอีกหลายเรื่องก็ไม่ถูกจนเกรนหยิบมือถือขึ้นมาดูเวลาอยู่ๆก็ขอตัวกลับก่อนเพราะทุ่มกว่าแล้วเธอเดินหายลับไปในกลุ่มคนรุดมองแผ่นหลังนั้นกำลังจะหายไป ภาพสาวน้อยแจ่มใสในวัยเด็กผุดแทนที่เขาวิ่งตามไปจนทันปะเดี๋ยวเราไปส่งเกรนเห็นก็พยายามปฏิเสธแต่รุดบอกว่ามีอะไรซุกอยู่ที่คอนโดไงถึงไม่ให้ไปเกรนบอกไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่ไม่สะดวกรุดยิ้มยิ้มอย่างว่าง่ายตอบไปโอเชไว้คราวหน้าก็ได้แต่ในใจคิดว่า ฝันไปเหอะจะกลับง่ายๆมีพิรุธขนาดนี้เกรนแยกตัวไปอีกครั้งรุด bye bye จากนั้นแอบย่องตามไปก็ผู้ใหญ่ฝากฝังมานี่นะขึ้นรถไฟตามไปติดๆแต่ก็แปลกใจนี่มันไม่ใช่ทางไปคอนโดที่แม่เกรนบอกนี่หว่าเอาล่ะสิสงสัยงานนี้มีดราม่าคอนโดนั้นไม่ได้อยู่แถวนี้นี่ ย่านพลุกพล่านในเมืองกรุงเกรนตกใจมากเมื่อรุธแสดงตัวตอนกำลังเข้าอาคารรุธต้องอธิบายยกใหญ่เวียงเวียงไปเรื่อยแกกับเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กนะเว้ยมีปัญหาอะไรอย่าปิดบังสิช่วยกันหาทางออกแต่ใบหน้าเย็นชาดวงตาเหม่อลอยของเกรน ทำให้รุธหวั่นๆซะงั้น เกรนตอบว่า ก็เพราะเป็นเพื่อนกันนะสิถึงไม่บอกกลับไปเหอะขอร้องรุธจึงบอกว่าแม่ของเกรนเป็นห่วงวานให้มาดูแล้วนี่อะไรทำไมต้องโกหกแม่ว่าอยู่แถวนั้นบุคลิกของเกรนช่วงเย็นว่าแปลกช่วงค่ำยิ่งแปลกกว่าดูเย็นชาเลื่อนลอยไร้ชีวิตชีวาสายตาที่จ้องทำให้รุธรู้สึกแปลกๆไม่สนเว้ยขอขึ้นไปดูหน่อยอย่างแกไม่ใช่สเปคเราหรอกไม่ต้องกลัวเกรนหันหลังเดินนำเข้าไปในตึกดูเสร็จก็รีบกลับละกัน ตลอดทางหลังตั้งแต่เดินผ่านล็อบบี้ไปจนเข้าลิฟต์รุธรู้สึกใจวิววิวเหมือนว่าความร่าเริงความมั่นใจมันหายไปซะดื้อๆมองที่แขนทั้งสองข้าง ไรขนยิบยิบลุกสู้ใจอยากจะชวนเพื่อนคุยทำลายความเงียบแต่สมองดันเบลอคิดอะไรไม่ออกจนเสียงลิฟต์เปิดออกที่ชั้นสิบห้า ดังกริ้งเกรนเดินนำไปตามทางเดินยาวสลัวจนถึงห้องหัวมุมไขกุญแจและเปิดไฟเมื่อเข้าไปด้านในรุธแปลกใจมากไม่ใช่ว่ามีไอ้หนุ่มหน้ามนนั่งรออยู่ในห้อง แต่ที่แปลกคือทั้งห้องเป็นสีขาวโพลนไปหมด ทั้งผนังตู้เตียงโต๊ะโซฟาประตูล้วนเป็นสีขาวที่น่าแปลกใจยิ่งกว่าคือมีจำนวนไฟเยอะมากๆทั้งระยะติดเพดานโคมตั้งโต๊ะดาวไลท์เรียงเป็นตับสว่างจ้าไปหมดรุธถึงกับแปลกใจในรสนิยมเพื่อนทำไมแกติดไฟเยอะขนาดนี้วะ ห้องก็เป็นสีขาว เวียนหัว เจ้าของห้องวางกระเป๋า ก้มลงไปเปิดไฟตามหัวเตียงเพิ่มอีก เราไม่ชอบให้มีเงา เกรนพูดจบมีดัง ติ๊ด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 มันเป็นเสียงจากนาฬิกาดิจิตอล รุดผงะตั้งแต่ยังไม่เข้าห้อง ผ่านไปไม่กี่ปีเพื่อนแปลกไปจริงๆไม่เข้าใจนัก แต่ก็ทำตามที่ผู้ใหญ่ไหว้วานมา ก็เดินสำรวจบริเวณต่างๆ ก็พอรู้ว่าเกรนอยู่คนเดียว ระหว่างนั้นก็ถามว่าถ้ากลัวทำไมไม่กลับไปอยู่บ้าน หรือหาเพื่อนมาอยู่ด้วยแชร์ค่าห้อง แต่เกรนไม่ตอบ แต่บอกว่าถ้าพอใจก็กลับไปได้แล้ว และฝากบอกแม่กับน้าด้วยว่าไม่ต้องเป็นห่วง ไม่มีอะไรทั้งนั้น รุดพยักหน้าเพราะตัวเองก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน เป็นเซนส์บางอย่าง แต่นึกไม่ออกว่าอะไรเป็นสาเหตุ รู้แต่ว่ารู้สึกเมื่อเข้ามาที่นี่ เกรนมาส่งเพื่อนถึงหน้าประตู รุดหันกลับถามตรงๆเข้าประเด็นอีกครั้ง ถามจริงแกเป็นอะไรวะ เมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้เป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า เสียงรุดขาดไป เพราะสายตามองผ่านช่องว่างประมาณห้านิ้ว ระหว่างบานประตูกับขอบวงกบที่กำลังปิด ทะลุห้องสตูดิโอไปถึงระเบียงด้านนอก ซึ่งมีกระจกฝ้ากั้นอยู่ รุดเห็นเงาลางๆวนไปไปกลับๆจึงดันประตูไว้ แล้วผลักออก จนเกรนเซ อิบอายละ ไอ้เกรนเอ้ย นี่ซุกใครไว้ในห้องไม่ยอมบอก ถึงอะไรอะไรจะเปลี่ยนไป แต่แม่แกยังหัวโบราณเหมือนเดิม มีคนยืนแอบอยู่ตรงระเบียงเพื่อนเหรอ หรือว่าแฟน เฮ้ยมึงกับกูเพื่อนกันนะ เรื่องแค่นี้ทำไมต้องปิดวะ รุดเริ่มขึ้น ผลักเกรนจนพ้นทาง เดินตรงไปที่ระเบียง รู้สึกสงสัย คำถามเต็มหัว จะเป็นแฟน ทำไมไม่ออกมาทักทาย ให้เป็นกิจจลักษณะ แต่พอเลื่อนบานกระจกปรากฏว่านอกระเบียงมีแต่เสื้อผ้าเพื่อนสาวตากอยู่ รุดชะโงกจากระเบียงไปยังห้องข้างๆเห็นว่าไกลสุดๆ คงต้องเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์เท่านั้น ถึงจะไต่ข้ามไปได้ สรุปคือตาฝาด เห็นภาพเป็นคน หน้าแตกสิงานนี้ขึ้นไปแล้วด้วย เกรนดึงเพื่อนกลับเข้าห้อง เลื่อนหน้าต่างรูดม่านปิดพูดเย็นชาเหมือนเดิม ก็บอกว่าอยู่คนเดียว แกตาฝาดแล้วล่ะ เกรนบอกเบาๆ เอื้อมมือเปิดสวิตช์ไฟตรงระเบียงอีกดวง เออเออโทษที สงสัยตาฝาด งั้นเราไปก่อนนะ รุดตั้งใจจะกลับจริงๆแล้ว คราวนี้ใจวิววิวพิกล ถ้าหูไม่ดันไปได้ยินอะไรสักอย่างก็คงเพ่นแล้ว เสียงบางอย่างดังมาจากหลังม่านนอกระเบียง ลักษณะเหมือนมีใครเอามือชิ้นหนืดๆถูกกระจกเสียงดังเอียด เกรนนิ่งเงียบไป รุดก็เช่นกัน แต่หนักกว่าคือขนตั้งแต่แขนจรดคอ ลุกพรึบแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย โฟกัสอะไรไม่ได้นอกจากผ้าม่าน รุดรวบรวมความกล้าคว้าม่านเพื่อเปิดดูว่ามีอะไรกันแน่ แต่เกรนเอื้อมมือมาจับไว้ก่อนพร้อมตะโกนเสียงดัง อย่าเปิด หน้าที่เคยเรียบเฉย เริ่มซีด รุดก็ไม่แพ้กัน เชี่ยตะโกนซะดังตกใจหมด เริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล เริ่มระแวง เค้นถามว่าทำไมไม่ให้เปิด มีอะไรกันแน่ แต่ก่อนจะได้คำตอบ ก็ตกใจอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงนาฬิกาดิจิตัลดังติ๊ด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 รุดซึ่งหงุดหงิดจึงบอกไปว่า ปิดนาฬิกาบ้านั่นสักทีได้ไหมวะ เกรนเดินไปกดปิดสวิตช์อีกครั้งแล้วรีบไล่เพื่อนกลับบ้านแต่รุธก็ไม่ยอมเกรนมีอะไรกันแน่วะรุธถามหน้าตาตื่นเกรนเหลือบไปมองนาฬิกาอีกครั้งตัวเลขเหลี่ยมแหลมสีฟ้าบอกเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีเกรนนิ่งไปพักจึงฉุดมือเพื่อนชายเข้ามาในห้องปิดประตูล็อกกลอนแล้วบอกว่า โทรไปบอกที่บ้านว่าค้างบ้านเพื่อนรุธได้ยินก็งงเกรนจึงย้ำอีกครั้งบอกให้โทรเร็วๆหนักเข้าจึงบอกว่าถ้าไม่โทรจะโทรให้นะ รุธจำใจโทรไปอยู่ๆเกิดพิศวาสอะไรกูขึ้นมาเนี่ยเมื่อกี้ไล่ยิกยิกจากนั้นเกรนวิ่งไปเปิดไฟทุกดวงในห้องเท่านั้นยังพิลึกไม่พอ เธอปิดตู้เสื้อผ้าเอาผ้าคลุมทีวีจากนั้นหันมาชี้นิ้วบอกว่าเอาโทรศัพท์คว่ำหน้าลงบนโต๊ะเราเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บเดียว ออกมาจะเล่าทุกอย่างให้ฟัง นั่งนิ่งๆห้ามเปิดทีวี ห้ามเปิดผ้าม่านห้ามเล่นโทรศัพท์ห้ามทุกอย่าง
นั่งรอนิ่งๆบนเตียง เกรนเข้าห้องน้ำ ทิ้งให้รุดนั่งอึ้งหน้าร้อนเผาลืมความรู้สึกระแวงก่อนหน้าไปหมด คิดลึกไปไหนต่อไหน สับดนเสร็จสับ ระหว่างกำลังฟุ้งซ่าน รุดได้ยินเสียงไลน์เข้าซ้อนๆ สองถึงสาม ครั้ง ติ๊งติ๊งจึงหยิบมือถือขึ้นมาดู น่าแปลกที่มีเสียงข้อความจากไลน์เข้า แต่จอยังดำอยู่ เสี้ยววินาทีก่อนนิ้วโป้งกดปุ่มโฮมให้เปิด ตอนที่หน้าจอยังดำอยู่ รุดมองเงาสะท้อนตัวเองในโทรศัพท์ แทนที่จะเห็นเงาตัวเองเพียงคนเดียว ดันมีผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ด้านหลัง เอียงคอไปมาซ้ายขวาช้าๆ เหมือนตุ๊กตาที่เขาชอบตั้งไว้หน้ารถ ให้มันส่ายหัวไปมา คนที่เคยนอนนิ่งไปเมื่อก่อนหน้า ลุกพรึบหนาววาบหน้าชาขึ้นมาทันที รุดหันกลับไปมอง แน่ยิ่งกว่าแช่แป้งว่างเปล่า พอกลับมามองในจอมือถือก็ไม่เห็นใคร สงสัยเพื่อนจะพาอินมากจนตาฝาด รุดวางโทรศัพท์เพนดีกว่า บอกเพื่อนซะหน่อย ระหว่างที่กำลังตะโกนถามเพื่อนว่าเสร็จหรือยัง รุดได้ยินเสียง เอียดเอียด ดังมาจากนอกระเบียงอีกครั้ง คือถ้าเป็นละครผู้ชมคงลุ้นว่าอย่าเปิด แต่ชีวิตจริงคนเรามีความอยากรู้เป็นนิสัย รุดก็เป็นหนึ่งในนั้น กลัวนะแต่ก็ข้องใจมาตั้งแต่เมื่อกี้ละ ก้าวช้าๆไปถึงม่าน เปิดพรึบ ภาพ slow motion ที่ปรากฏทำเอาชายอกสามศอกแทบลมจับ รุดเห็นร่างหนึ่งเป็นผู้หญิงคล้ายสวมชุดนอน กระโดดมาจากไหนไม่รู้ น่าจะเป็นห้องบนบนลอยร่วงผ่านไปต่อหน้าต่อตา ชนิด Full เอช ดี ไม่มีฝาดแน่ๆ รุดร้องลั่น เสียงดังจนเกรนรีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำ ทั้งที่ยังไม่ได้สวมกางเกง มีแค่เสื้อชายยาวๆคลุม เฮ้ย เกรนมีคนโดดตึก รุดตะโกน ทลาออกไปก่อระเบียงไม่ต่ำกว่าชั้นสิบห้า ความหวังว่าจะรอดคือศูนย์ดีๆนี่เอง แต่นั่นล่ะ พอกวาดสายตาไปถึงพื้นล่าง ถึงรู้ว่าบางอย่างผิดปกติ ผิดปกติมากๆ เมื่อไม่เห็นใคร ร่างใครสักคน อะไรวะ เราเห็นคนกระโดดลงไปจริงๆนะเว้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ฝาดแน่ๆรุดคิด แงนมองล่างมองบนซ้ายขวาแต่ไม่มีเงาใครสักคน ใจเต้นตึกๆ ด้วยความตกใจ ก็ควรตกใจไหมล่ะ คนร่วงไปต่อหน้าแล้วหายไปซะงั้น หันกลับไปหวังจะอธิบายกลับเผชิญสีหน้าเย็นหน้าชาของเพื่อนสาว พร้อมกับมือที่ยื่นออกมา รุดคิดถึงหนังไทยสักเรื่องที่ชอบหักมุมไปมาชื่อสี่แพร่งห้าแพร่งอะไรสักอย่าง หรือว่าตั้งแต่เย็นกูอยู่กับผีวะกำลังจะถีบ แต่มือเกรนก็มาถึงตัวก่อนไม่ได้บีบที่คอแต่ปิดที่ตา ห้ามลืมตาแล้วเดินตามเข้ามาในห้อง เกรนพูดเบาๆและดึงเพื่อนให้ตามเข้าไป แล้วผลักรุดลงบนโซฟาบอกให้รอแป๊บ จะเข้าไปใส่เสื้อผ้าก่อน เมื่อออกมาอีกครั้งนั่งลงตรงหน้าเพื่อนสมัยเด็ก และเริ่มเล่าในสิ่งแปลกสุดเท่าที่รุธเคยได้ยิน เกรนถามว่าเห็นคนตกตึกไปใช่ไหม รุธพยักหน้า เงาที่เห็นน่าจะเป็นผู้หญิงชื่อแพร เธอตายไปนานแล้ว เราเองนั่นแหละมีส่วนทำให้เธอตาย รุธได้ยินก็เหวอรับทาน อะไรวะ ไม่มีคำนำเกริ่นเลยหรือ วาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความ โผล่มาเป็นเนื้อเรื่องเลยจะเข้าใจไหมเนี่ย แต่จะไม่เชื่อเลยก็ทำใจยากอยู่เพราะเพิ่งเห็นแบบ Full เอช ดี ไปหมาดๆ เกรนเล่าว่าเมื่อปีก่อน มีรุ่นพี่สมัยเรียนชื่อต้องเข้ามาจีบ บอกว่าโสดเลยตกลงคบกัน มารู้ทีหลังว่าเขามีแฟนแต่เลิกกันแล้ว ชื่อแพรเคยเจออยู่ สามถึงสี่ ครั้ง ครั้งแรกๆมาขอให้เลิกกับพี่ต้อง แต่เกรนก็ไม่เลิก ช่วงหลังๆ เธอจึงมักมาดักยืนรอหน้าที่ทำงานตอนเย็นๆ โดยจะยืนจ้องหน้านิ่งๆ เกรนกลัวมาก จึงไปคุยกับพี่ต้อง ไม่รู้ว่าไปเคลียร์กันอีท่าไหนแต่แพรก็หายไป มารู้ตอนหลังว่าตายไปแล้ว เธอกระโดดตึกฆ่าตัวตาย ตำรวจบอกว่าเสียชีวิตประมาณสามทุ่มสิบห้า รุดหันขวับไปมองนาฬิกา ขณะนั้นเป็นเวลาเกือบสามทุ่มกว่าเวลาเดียวกับตอนนี้เลย ระวังนะ แต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี เกรนจึงเล่าต่อ หลังจากนั้นมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเสมอ มักเห็นเงาคนแปลกๆอยู่ตามมุมมืดเมื่อทึบแสง เช่นใต้เตียงเงามืดหลังประตูหรือนอกหน้าต่าง ในที่สุดมีอยู่คืนหนึ่งนอนดูทีวีสักสามทุ่มกว่าช่วงคั่นโฆษณา ทีวีจะมืดไปแป๊บหนึ่ง เห็นเงาผู้หญิงยืนสะท้อนอยู่ในทีวีคิดว่าตาฝาด แต่คืนนั้นทั้งคืนแทบไม่ได้นอน ได้ยินเสียงแปลกๆตลอด ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงเหมือนคนเอามือไปลูบไปถูที่ต่างๆ มาอีกครั้งตอนอยู่คอนโดเก่าที่แม่เกรนคิดว่ายังอยู่ที่นั่น คืนนั้นพี่ต้องแวะมา นั่งคุยกันอยู่ พี่ต้องได้ยินเสียงเอียดๆตรงกระจก แบบเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้า ช่วงกลางคืนสามทุ่มกว่า พอเดินไปใกล้ๆก็เห็นใครไม่รู้กระโดดลงมาจากห้องชั้นบน เหมือนที่รุธเห็นเมื่อกี้นั่นล่ะ รุธกลืนน้ำลายลงคอ เกรนไม่สบายใจ จึงปรึกษาพี่ต้อง พี่ต้องก็พากันไปหาพระ ท่านก็ไม่แนะนำอะไรมาก บอกให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ตายบ่อยๆ อย่าให้ขาด ทุกวันยิ่งดีแต่ไม่บอกอะไรอีกเลย บอกแค่ว่าที่เหลือก็แล้วแต่บุญกรรม แต่แนะนำได้ว่าให้ไปหาใครคนหนึ่งแทน เป็นคนทรง ขากลับก็แวะไปหาคนทรงคนนั้น ทันทีที่เห็นเขาบอกว่ามีวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งตามอยู่ วงเวียนอยู่รอบตัวเธอแค้นมาก มักปรากฏในอีกมิติ และย้ำนักหนาว่าระวังตัวให้ดี มันก็เอาถึงตาย จากนั้นแนะนำต่อว่าวิญญาณดวงนี้เขาอยากจะถูกเจอ จะพยายามปรากฏให้เห็น แต่ก็เฉพาะในมิติที่ทำได้ และสุดท้ายบอกอีกว่า หากเห็นวิญญาณดวงนี้กับตาครบสามครั้ง อาจถึงตายถึงตอนนี้คงต้องขึ้นอยู่กับบุญกรรมแล้ว ช่วยอะไรไม่ได้ ที่เหลือก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปมากๆ อาจผ่อนหนักเป็นเบา รุธอ้าปากค้างอีกรอบ รุธพยายามบอกว่าหมอดูคู่หมอเดา เชื่อไม่ได้ เกรนจึงเล่าต่อว่าตอนแรกก็คิดอย่างนั้น พี่ต้องก็ไม่เชื่อ ปรากฏว่า สองถึงสาม วันต่อมา พี่เขาเริ่มมีอาการผิดปกติ เพราะว่าเห็นแพรสะท้อนตามที่ต่างๆ เช่นทีวีกระจกทุกชนิด แม้กระทั่งมือถือไม่กี่วันต่อจากนั้น พี่ต้องก็เสียชีวิตที่คอนโดหัวใจวาย งงมาก เพราะปกติไม่เคยมีอาการ ที่บ้านพี่ต้องก็แปลกใจ สุดท้ายจึงเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนฟังมันก็หาว่าบ้า แซวกลับว่าสมน้ำหน้าอยากไปแย่งแฟนชาวบ้าน บางคนเชื่อและกลัวมากจนไม่กล้าเข้ามาใกล้ก็มี จากสาวป๊อปปูล่า กลายเป็นคนไม่มีเพื่อนอยู่ตัวคนเดียวเกรนพูดจบก็ฟุบหน้ากับฝ่ามือรุดอึ้งทำอะไรไม่ถูกจริงๆสักพักเกรนเล่าต่อว่าจากนั้นก็ย้ายที่อยู่อีกครั้งหวังว่าจะไม่เจออะไรแบบนี้อีกคืนแรกที่ย้ายเข้าไปอยู่คอนโดก่อนหน้าที่นี่นึกว่าจะไม่เจออะไรปรากฏว่าอาบน้ำเสร็จสองทุ่ม ทำนู้นทำนี่ถึงสามทุ่มเสร็จเผลอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเห็นเงาแพรชะโงกหัวเกือบชนกันอยู่ตรงหน้าคราวนี้แน่นอนเลยว่าเป็นเรื่องจริงเกรนเพิ่งรู้ว่าตลอดวันจะไม่มีสิ่งปกติยกเว้นหลังสามทุ่มสิบห้าอันเป็นเวลาเสียชีวิตของแพรสุดท้ายย้ายมาอยู่ที่นี่ติดไฟสว่างๆทั้งห้องมันซะเลยไม่อยากให้มีเงา เฉพาะช่วงกลางคืนของอะไรที่ทำให้เกิดเงาสะท้อนเกรนหาอะไรไปปิดจนหมดกระจกห้องน้ำก็ถอดออก กระจกบานเลื่อนก็ติดฟิล์มฝ้ากับผ้าม่านแม้กระทั่งหลังสามทุ่มโทรศัพท์ก็ไม่เล่นขอเปลี่ยนเวลาทำงานเพื่อจะได้กลับเร็วขึ้นเพื่อฉุกเฉินจะได้ไม่ดึกจะลาออกก็ไม่ได้ เพราะต้องผ่อนคอนโดที่ซื้อไว้เพื่อนที่ทำงานก็หาว่าใช้เส้นมีลับลมคมในอะไรกับหัวหน้าหรือเปล่าทุกวันนี้เครียดแสนเครียดอยากจะตายให้มันรู้แล้วรู้รอดก็สงสารแม่อีกอย่างที่ทนอยู่ก็เพราะคนทรงบอกว่าวิญญาณนั้นจะไปสู่ภพอื่นเมื่อครบรอบหนึ่งปีที่เธอเสียชีวิต มันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาอย่าให้ขาดเกรนก็ทำเกือบทุกวันนี่ก็ผ่านมาสิบเอ็ดเดือนกับอีกยี่สิบห้าวันแล้วนี่คงเป็นสาเหตุที่เด็กสาวมีแววสวยจัดกลับมาเป็นคนท่าทางอมโรคเช่นทุกวันนี้เกือบหนึ่งปีที่ผ่านมาใครจะรู้ว่าเธอเจออะไรมาบ้างเกรนยิ้มแห้งๆเหมือนคนไม่มีจิตใจดูๆไปก็หลอนชอบกล ชีวิตกลางวันเราก็ปกตินะแต่กลางคืนหลังสามทุ่มสิบห้าเป็นต้นไปจะไม่ดูละครไม่เล่นมือถือเข้านอนแต่หัวค่ำเพราะแบบนี้ไงเราถึงไม่อยากบอกแกและไม่อยากให้ขึ้นมาบนห้องตอนกลางคืนอภิโทแล้วทำไมอเจ้าไม่บอกพี่รุดคิดในใจแต่ก็รู้แหละว่าถึงเกรนเล่าให้ฟังก็คงไม่เชื่ออยู่ดี ถ้าไม่เห็นด้วยตาและตอนนี้จะบอกว่าสงสารเพื่อนก็สงสารแต่หากเรื่องที่เกรนพูดเป็นความจริงมีอย่างอื่นที่ต้องกังวลกว่าแกบอกว่า หากเห็นวิญญาณผู้หญิงคนนั้นครบสามครั้งจะซวยใช่ไหมรุดถามหวาดหวาดเกรนพยักหน้าแล้วบอกว่าตัวเองเห็นมาแล้วสองครั้ง พอเกรนเห็นเพื่อนเงียบไปเริ่มผิดสังเกตจึงถามว่าเป็นอะไรรุดค่อยๆชูสองนิ้วไม่ใช่หมายถึงสู้ๆแต่บอกว่าเห็นสองครั้งแล้วหนึ่งคือในกระจกสองคือในโทรศัพท์ซวยหลังงานนี้ เกรนหน้าซีดบอกว่าห้ามทำไมไม่เชื่อคราวนี้จะทำยังไงใครจะรู้ว่าบางทีวิญญาณแพรอาจจะตามรุดไปอีกคน มันอาจตามไปที่บ้านที่ทำงานไปทุกที่เท่านั้นไม่พอหากคนอื่นเห็นต่อจะเป็นยังไงรุดนิ่งคิดเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งจะตัดใจมองเงาสะท้อนในกระจกก็ไม่กล้า เกิดเป็นเรื่องจริงขึ้นมาก็แย่สิที่สำคัญจะเอาครอบครัวมาเสี่ยงก็ไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเพื่อนวัยเด็กซะอย่างนั้นบอกได้คำเดียวว่าสวยมากสุดท้ายหวยออกที่ว่าอีกห้าวันที่เหลือจะย้ายมาอยู่กับเกรนที่คอนโดแห่งนี้เกรนจำใจรับเพื่อนร่วมห้องคนใหม่อย่างเสียไม่ได้ และบอกว่ารุธต้องทำตามที่บอกอย่างเคร่งครัดไม่อย่างนั้นอาจจะพาให้ซวยกันหมดจนถึงพ่อแม่พี่น้องหลังจากนั้นทั้งสองคนก็นั่งจ้องหน้ากันเงียบๆไม่พูดไม่จาห้องสีขาวสว่างจ้าดูน่ากลัวขึ้นมาซะอย่างนั้นและคืนนั้นทำให้รุธรู้ว่าเพราะอะไรเกรนถึงมีสภาพแบบนั้น หลังจากอาบน้ำเสร็จก็มานอนเตียงก็เล็กนิดเดียวนอนได้คนเดียวรุธจึงหอบผ้าห่มนอนบนพื้นพลิกไปพลิกมามองเห็นพื้นใต้ตู้ดำๆสายตาไม่เห็นอะไรหรอกแต่ความรู้สึกมันบอกว่ามีใครนอนขดอยู่ใต้ตู้แล้วมองจ้องกลับเชี่ยนอนพื้นไม่ไหวแล้วรุธลุกขึ้นมาสวดมนต์กราบหมอนขึ้นไปนอนบนโซฟาแคบๆตลอดทั้งคืนรุธแทบไม่ได้หลับเลยพอกำลังเคลิ้มเคลิ้มได้ยินเสียงเอียด ดังมาจากระเบียงเลยเอามือปิดหูเสียงไกลเกลี่ยไม่ได้ยินได้ยินเสียงใกล้เข้ามาอีกเหมือนใครเอาเล็บขูดกับปูนเสียงดังพอหลับตาใบหน้าหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนก็ผุดขึ้นมาในความมืด สะดุ้งตื่นทุกทีไฟก็แยงตามีเสียงตลอดคืนสรุปคืนแรกรุธไม่ได้นอนเลยสักงีบรุ่งขึ้นรุธกลับไปบ้านบอกว่าจะไปทำงานต่างจังหวัดสักสัปดาห์ก่อนหอบผ้าผ่อนไปออฟฟิศตลอดทั้งวันรุธกระวนกระวายใจ เฝ้ามองนาฬิกาตลอดวันว่าเมื่อไหร่จะเลิกงานพอหกโมงปุ๊บรีบเด้งออกจากที่ทำงานพอเดินไปตามถนนรู้เลยว่าหากสามทุ่มยังไม่ถึงบ้านคงไม่มีทางเลี่ยงเงาสะท้อนตามที่ต่างๆได้แน่มันมีอยู่รอบตัววันแรกกว่าจะเดินทางมาถึงคอนโดก็ปาไปเกือบสองทุ่มรุดรีบขึ้นห้องแทบไม่ทัน เมื่อกลับมาถึงต้องปฏิบัติตามที่เกรนบอกทุกอย่างต้องรีบอาบน้ำคุยธุระให้เสร็จจากนั้นมานั่งกินข้าวเงียบๆกันสองคนใต้แสงไฟสว่างโร่จนอึดอัดบางทีก็คุยกันถึงเรื่องสมัยเด็กคุยถึงอนาคตดูทีวีบ้างพอกำลังสนุกเสียงนาฬิกาเตือนตอนสองทุ่มดังขึ้น อารมณ์สนุกหายวับไปกับตาและพอสามทุ่มนั่นหมายถึงต้องเข้านอนอย่างที่เกริ่นในตอนแรกอารมณ์คล้ายๆเรื่อง I A M Legend รุธต้องช่วยปิดกระจกปิดม่านคว้ามือถือไว้ห่างๆตัวแม้จะอยู่กับสาวที่เคยสวยแต่ไม่มีอารมณ์ราคะเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อยมีแต่ความกลัว กลัวว่าคืนนี้จะเจออะไรหรือไม่ก่อนนอนรุธเหลือบตาไปมองนาฬิกาดิจิตอลเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที สี่วันผ่านไปเพื่อนที่ทำงานเริ่มทักว่าทำไมหน้าตาดูหมองๆรุธมองตัวเองในกระจกแทบไม่อยากเชื่อขอบตาคล้ำหน้าโทรมแค่สี่วันเองนะเมืองรุธบอกตัวเองในกระจก เพราะจ้องได้แค่กลางวันกลางคืนไม่กล้ากลัวมีคนมายืนข้างๆ ขณะกำลังเครียดไลน์ก็เด้งขึ้นมาเกรนทนหน่อยนะแกอีกวันเดียวรุธเออแม่งเครียดจะแย่รุธต้องมาพะวงรุธกับเรื่องที่ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงรุธจะลองของก็ไม่กล้ารุธหวังว่าคืนนี้ทุกอย่างจบอย่างที่แกบอกนะเว้ย รุธพิมพ์ไลน์ต่อก็ไม่เข้าใจว่าทำไมชอบพิมพ์สั้นๆหลายๆข้อความแทนที่ยาวๆทีเดียววันนั้นรุธออกจากออฟฟิศตั้งแต่ห้าโมงรีบเผ่นกลับห้องแต่เกรนก็ยังกลับมาก่อนอยู่ดีทั้งสองซื้อของกินมาฉลองความกังวลตลอดอาทิตย์กำลังจบลงส่วนเกรนหนักกว่าเกือบปี นั่งคุยกันอยู่สักพัก รุจจึงบอกว่าจะไปซื้อของกินมาเพิ่ม หันไปมองนาฬิกา ยี่สิบนาฬิกาเก้านาทีเหลือเป็นชั่วโมง รอแป๊บ คว้าเงินไปสองร้อยบาท รีบลงไปซื้อที่เซเว่นเบียร์สักป๋องละกัน เพื่อความปลอดภัย ซื้อเสร็จก็รีบกลับขึ้นห้องทันที เรื่องไรจะลีลา ต้อง save ตัวเองไว้ก่อนอีกวันเดียว เข้าลิฟต์กดปั๊บชั้นสิบห้า ลิฟต์ขึ้นช้าๆหนึ่ง สอง สาม เก้า แล้วมันก็ค้างที่เลขเก้าในลิฟต์ก็มืดพรึบ กระป๋องเบียร์หล่นจากมือ ซวยละ รุดหน้าเสีย เชี่ย มาค้างอะไรวันนี้วะ แถมลงมาตัวเปล่าอีกต่างหากโทรศัพท์ก็ไม่มี นาฬิกาก็ถอดไว้ด้านบน นี่มันกี่โมงกี่ยามเนี่ย มืดก็มืด มือก็กดปุ่มรัวยิกยิก ตะโกนใส่โฟนขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมา รุตตะโกนเสียงดังจนเหนื่อยลิฟต์ก็ยังนิ่ง ไม่มีสัญญาณความช่วยเหลือ รู้สึกอึดอัดหายใจไม่สะดวกอีกต่างหาก ในความมืด รุดนั่งลงค่อยๆคิด ตอนลงมาซื้อของกี่โมง น่าจะประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที ไปกลับเซเว่นไม่เกิน สิบห้า นาที รวมเป็นเท่าไหร่ คิดไม่ออก ตีไปสองทุ่มครึ่งละกัน แสดงว่าตอนนี้ประมาณไม่เกิน ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบ เหลือครึ่งชั่วโมงก็สามทุ่มสิบห้านี่หว่า ไม่น่าลงมาเลย ซวยแล้วไหมล่ะ ทำยังไงดีว่าลองงัดประตูดีไหม ไม่ได้ เหมือนเคยอ่านจากในพันทิปว่าติดลิฟต์ห้ามงัดเอง ให้รอความช่วยเหลือ แต่ที่แน่ๆ ประตูลิฟต์กับผนังด้านหลังเป็นสแตนเลสเงาวับเชียวนะเมือง ในความกระสับกระส่ายถึงแม้รุจจะบอกตัวเองว่าต้องรอด ถึงกับนั่งนับเลขเป็นวินาที นับไปได้เก้าร้อยกว่าวิ จึงนั่งลงที่พื้นก้มหน้าซุกเข่า นับผิดไปงานจะเข้า แต่ความเป็นจริงมันน่ากลัวกว่าเยอะ เพราะทั้งมืดอยู่ตัวคนเดียวติดต่อใครก็ไม่ได้ และไม่แน่ อาจจะมีใครบางคนยืนส่ายศีรษะ ไปมาอยู่ใกล้ๆแค่คืบสองคืบก็ได้ คิดแง่ลบจบ ใจก็เต้นดังกว่ากลองสะบัดชัย ตัดฉับไปอีกฝั่ง ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที เกรนซึ่งนั่งรอในห้องเริ่มอยู่ไม่เป็นสุข เมื่อเพื่อนยังไม่กลับขึ้นมาสักที แค่ไปซื้อของทำไมเหลวไหลแบบนี้ เห็นว่าเป็นเรื่องล้อเล่นหรือไง ผ่านมาได้ สามถึงสี่ วันพอไม่เจออะไรคงย่ามใจสินัก ระหว่างรอจึงทำหน้าที่อย่างเคยคลุมทีวีปิดกระจกปิดม่าน และยิ่งร้อนรนขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถ้าไม่ดีแล้วความรู้สึกมันบอก เกรนรีบออกมาจากห้องหันซ้ายขวาอยู่นาน เพื่อนตัวดีก็ไม่โผล่สักที จะลงลิฟต์ไปตามข้างล่างปรากฏว่าค้างทั้งสองตัว ตัวหนึ่งค้างที่ชั้นเก้าอีกตัวชั้น สิบสอง เอ รุดอยู่ตัวไหนหรือว่ายังอยู่เซเว่น ไม่ช่วยไม่พอมาเป็นภาระอีกอีตานี่ เกรนวิ่งกลับไปโทรเข้าฝ่ายอาคารบอกว่าลิฟต์ค้าง ทางนั้นก็แจ้งมาว่าทราบเรื่องแล้ว เมื่อเกรนถามว่าเห็นผู้ชายลักษณะท่าทางแบบนี้ในลิฟต์ไหม เจ้าหน้าที่บอกว่าจากกล้อง เห็นรุดในอยู่ลิฟต์ที่ค้างอยู่ชั้นเก้าและบอกต่อว่าช่างกำลังเดินทางมา น่าจะถึงภายในครึ่งชั่วโมง เกรนหันไปมองนาฬิกา ตอนนั้น ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีรอช่างไม่ทันแล้ว เกรนรีบวิ่งออกไปจากห้อง ตัดมาฝั่งรุด ขนทั่วร่างกลับมาลุกอีกครั้งหลังจากไม่ลุกมาหลายวัน เป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างอยู่ใกล้ๆเริ่มจากได้ยินเสียง เหมือนใครเอาเล็บขูดไปรอบลิฟต์ เสียงดัง ช่างเหรอ ช่างมาเหรอ ไม่ใช่ชัวร์ความรู้สึกบอกว่าไม่ใช่ช่าง เสียงไม่ได้ดังมาจากข้างนอก มันดังอยู่ข้างในนี้ แล้วอะไรล่ะ ตอนขึ้นก็ขึ้นมาคนเดียว แสดงว่า รุดกัดฟันเอามือปิดหูหลับตาซุกเข่าแม้จะปิดเกือบทุกโสตประสาทแต่หูรุดก็ยังได้ยินเสียงอะไรบางอย่างไม่ใช่เสียงขูดขีดอะไรแล้วแต่เป็นเสียงเย็นๆดังก้องในหูเธอเธอดูนี่สิคราวนี้ขนทั้งตัวลุกสู้ผมยังดูเหมือนจะตั้งได้รุดขุดทุกบทสวดเท่าที่จำได้ในชีวิตปนกันมั่วไปหมด แต่ที่จำได้ว่าพูดถูกคือสัญญาว่าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้อย่าทำร้ายกันเลยเวลาแค่ไม่กี่นาทีดูเหมือนนานสักครู่หลังจากนั้นจึงมีความรู้สึกว่าไฟติดลิฟต์เคลื่อนที่อีกครั้งรุดไม่กล้ามองไปรอบๆตัวมองแค่พื้นจนประตูลิฟต์เปิดเสียงดังกริ้ง จึงได้ยินเสียงเกรนดังว่าอย่าลืมตารุดได้ยินแทบอยากกระโดดกอดเพื่อนเกรนเอื้อมมือมาจับแล้วจูงรุดออกจากลิฟต์ทั้งสองเดินต้วมเตี้ยมช้าๆรุดถามว่ากี่โมงเกรนตอบว่าสามทุ่มแล้วรุดเล่าเรื่องที่เจอในลิฟต์ให้เกรนฟังเกรนบอกว่าไม่เป็นไรแล้ว เนื่องจากไม่แน่ใจว่าลิฟต์ใช้ได้ปกติหรือไม่ทั้งสองจึงเลือกเดินขึ้นบันไดแทนเลี้ยวไปมาตามทางถึงห้องเปิดประตูพากันเข้าไปรุดถามว่าเอามือออกได้หรือยังเกรนบอกว่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวต้องไปปิดม่านให้เรียบร้อยให้รุดค่อยๆเดินตามมาช้าๆจะพาไปนั่งรอที่เตียงก่อน รุดก้าวตามไปหนึ่งเก้าสองเก้ากำลังจะก้าวที่สามก็ได้ยินเสียงตะโกนดังลั่นหยุดรุดชะงักเท้ากึกทำไมเพื่อนต้องตะโกนแต่ที่แปลกคือเสียงดังมาจากด้านหลังถอยกลับมาเสียงเกรนดังอีกครั้ง อะไรวะรุดนึกในใจได้แค่นี้ทำไมต้องตะโกนวะอยู่กันสองคนเดี๋ยวข้างห้องก็ด่าเอาหรอกแต่พอคิดแค่นั้นก็หงายหลังล้มลงก้นกระแทกพื้นปูนเมื่อลืมตาขึ้นสิ่งแรกที่เห็นคือท้องฟ้ากับดวงดาวข้างๆกันเกรนนอนหอบอยู่เมื่อลุกขึ้นนั่งก็แทบเป็นลมเมื่อมองไปรอบตัวปรากฏว่าตนเองกับเกรนนั่งอยู่บนดาดฟ้า ห่างจากขอบตึกแค่ก้าวเดียวรุดหน้าซีดหันไปถามอะไรวะเนี่ยแกพาเราขึ้นมาทำอะไรบนนี้เกรนหอบอยู่นานแล้วสวนกลับเราไม่ได้พามา แกเดินขึ้นมาเองรุดยิ่งหน้าเสียคืออะไรเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก็เมื่อกี้เกรนนำทางมานี่หว่าหรือว่าแล้วก็แทบจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดในทันที หรือว่าคนที่จูงเขาขึ้นมาไม่ใช่เกรนแต่เป็นคนอื่นเชี่ยจริงเหรอเนี่ยรุดเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบอกว่าเกรนไปรับถึงลิฟต์เดินเดินไปสักพักบอกว่าขึ้นบันไดเพราะลิฟต์เสียก็เดินตามมาที่แท้เดินขึ้นบันไดมาบนดาดฟ้าเกรนเล่าบ้าง พอออกมาจากห้องก็วิ่งไปรอลิฟต์ชั้นเก้าแต่อยู่ๆมันก็เคลื่อนขึ้นไปชั้นบนสุดก็รีบวิ่งตามขึ้นมาขึ้นมาถึงไม่เจอใครแต่ได้ยินเสียงเปิดประตูดาดฟ้าจึงรีบวิ่งตามขึ้นมาและเห็นรุดกำลังเดินไปขอบตึกรุดได้ยินก็พูดอะไรไม่ออกใจเต้นตึกตักคิดในใจ มันก็เอาตายจริงๆต้องพูดว่าจวนเจียนสุดๆหากเกรนมาช้ากว่านี้อีกวินาทีเดียวคงเดินพลัดตกตึกแน่ๆนั่งนิ่งอยู่นานถึงถามว่ากี่โมงเกรนตอบว่าสามทุ่มกว่าแล้วแต่ไม่รู้กี่นาทีจะเอายังไงรุดถามกลับว่าตอนมามายังไงเกรนบอกว่าตกใจเลยมองแต่พื้นตลอด รุดคิดแป๊บจึงบอกว่านั่งมันบนนี้ถึงเช้าเลยละกัน ทั้งสองก็นั่งพิงกันบนดาดฟ้า เมื่อตื่นมาอีกครั้งแสงแดดก็สว่างจ้าพอดี ทั้งสองแต่งตัวเสร็จก็ว่าจะไปหาคนทรง แต่เกรนชวนรุธไปที่หนึ่งก่อน ฝ่ายนิติบุคคล ขอเข้าไปดูกล้องวงจรปิด ขอดูภาพเหตุการณ์เมื่อคืนช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ทุกคนดูภาพก็ได้แต่ขนลุก เพราะในกล้องวิดีโอหลังจากลิฟต์ทำงาน รุธเดินออกมาจากลิฟต์คนเดียว มือข้างหนึ่งปิดที่ตา แต่อีกข้างยื่นไปข้างหน้า เหมือนมีคนฉุดให้เดิน รุธพูดอะไรไม่ออก หลังจากนั้นทั้งสองตรงดิ่งไปหาคนทรงทันที เมื่อเข้าไปถึงคนทรงคนนั้นยิ้มให้และบอกว่าเขาไปแล้ว ทั้งสองคนได้ยินก็ดีใจ โดยเฉพาะเกรน หนึ่งปีแห่งความกลัว สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งความสะพรึงสิ้นสุดลงสักที หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ไม่พบเหตุการณ์แปลกๆอีกเลย เกรนย้ายออกจากคอนโดนั้น ส่วนคอนโดที่ซื้อไว้ก็ขายต่อไป แล้วกลับไปอยู่กับแม่และน้า แม้รุธจะไม่พอใจนัก เพราะเหตุการณ์สุดท้ายเกือบทำเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็เลือกที่จะไม่จองเวรกัน หากมีโอกาสเขากับเกรนก็มักจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แพรอยู่เสมอ